วันนี้ลูกค้ามาจากที่ไหนคะ
มาจากสมุทรปราการครับผม
เออเส้นนี้ลูกค้าทำเป็นเลี่ยมพร้อมเปลี่ยนสายทองนะคะ ลูกค้าค้าได้ส่งหัวทองคำนะคะ มาให้เราทำนะคะ เออลูกค้าส่งมาจากที่สมุทรปราการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เออลูกค้าทำไมถึงมั่นใจที่จะส่งมาให้ทางร้านทำเอ่ย
ก็ดูจากรีวิวก็โอเคอยู่นะครับว่ามีความมั่นใจค่อนข้างเยอะอยู่ครับอ่าครับ
และการพูดคุยหรือการติดต่อกับแอดมินหรือว่าเจ้าของร้านในขณะที่เราส่งมาเนี่ยทั้งๆที่มันเป็นหัวทองคำอะ
อ่าครับผม
ลูกค้ามีความมั่นใจแค่ไหนหรือว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงคะ
การการทำงานของเขาก็ เอ่อตอบอ่าตอบคำถามได้ฉะฉานทำให้ลูกค้ามั่นใจที่จะส่งหัวทองคำมาให้อะครับผม
แล้วพอเห็นผลงานแล้วลูกค้ารู้สึกไงคะ
เห็นผลงานแล้วเอ่อรู้สึกว่ามันสวยตามที่ เอ่อตามที่
แบบที่เลือก
โปร อ่าแบบที่เลือกและโปรโมทไว้อะให้มันจบที่รักสิริคลองหลวงครับ